สวัสดีครับวันนี้ครับก็มีรถเข้าใหม่ครับ เป็น CAT นะครับ 308 E2 นะครับ แบบ CR นะครับ เป็นแบบท้ายสั้นนะครับ รุ่นใหม่ๆนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคันนี้โคตรสวยครับ มีลาย piping ด้วยครับคันนี้ มันกี่เดิมๆเลยนะครับ เป็นรถขนาดประมาณ 7 ตัน 8 ตันพวกนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะใส่เลขไม่เท่ากันนะครับ ตาม แต่ละยี่ห้อนี่พามาดูคร่าวๆนะครับ ท้ายสั้นก็จริงครับ แต่ว่าโอ้โห ฝาข้างอะไรนี่อลังการเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี้ บางอันก็ล็อกนะครับ เดี๋ยวไปดู ข้างในนี่สุดๆเลยครับ สวยมาก ปั๊มนะครับ ไม่มีสนิมเลยครับ ช่วงล่างนี่ ดำๆเลยครับ มีรอยถลอกบ้างนิดหน่อย อยากเปิดฝาข้างนี้มากเลย เดี๋ยวผมลองเปิดนะครับ เปิดแล้วนะครับ กี้นี้ก็ ฝาใหญ่มากครับ ท้ายสั้นก็จริงครับ แต่ฝานี่โอ้โห โคตรโล่งนะครับ รุ่นนี้ รอบๆตัวนะครับ เดี๋ยว ขอดูเพลทเขาหน่อย ปีเท่าไหร่ ไม่ได้บอกนะ ไม่ได้บอกปีผลิตตรงนี้ มีเกียร์ยางด้วยนะครับ สภาพนี้สุดจัดเลย หน้าจอ มีแอร์อะไรนะครับอันนี้ ลองดูชั่วโมงนะ จอก็เป็นอีกแบบนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะตัวนี้ คล้ายๆของพวก 312 D2 นะครับ แต่กลับด้านนะครับอันนี้ หน้าตามัน ชั่วโมง เดี๋ยวลองหามันนะครับ มีกล้องหลังอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ อ๋อ ชั่วโมงที่เท้านะครับนี่ 7,700 นะครับ สวยจัดเลยอันนี้ งั้นก็ขอฝากด้วยนะครับผม ลองสตาร์ทเล่นหน่อยแล้วกัน ไหนๆแล้ว สามารถเลือกเหมือนลายแยกจะใช้ที่มือก็ได้นะครับ อ๋อ จะเป็นที่เท้าก็ได้ครับ อ๋อใช้ได้นะครับใช้ได้ผมลองแล้ว สมมติเราขี้เกียจเหยียบแยกก็สไลด์เอาเลยนะครับ อันนี้ใช้ที่เท้าแทนผม เดี๋ยวค่อยลองแล้วกันนะอันนี้ เอาเป็นว่านี่แจ่มเลยนะนี่ ก็ค่อนข้างเร็วนะครับค่อนข้างเร็วสำหรับรถขนาดนี้ปกติรุ่นนี้ก็จะ ไม่เร็วมาก ก็มีให้เลือกเยอะนะครับขนาด7ตัน8ตันตอนนี้ครับตัว D ตัว E ตัว B มีหมดนะครับมาลองดูได้ครับผม ผมประสุโอเบเพียบ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ